เว็บไซต์ 77 ข่าวเด็ด รายงานชาวบ้านคนไทย บ้านอ่างศิลา และบ้านหนองจาน ตำบลโนนหมากมุ่น อำเภอโคกสูง จังหวัดสระแก้ว จำนวน 52 ราย เจ้าของที่ดินบ้านหนองจานที่เขมรยึดครองมากว่า 40 ปี ขอบคุณทหารเข้าล้อมรั้วชายแดน และกันชาวกัมพูชาออกจากแผ่นดินไทย ผู้สื่อข่าวเดินทางลงพื้นที่ตำบลโนนหมากมุ่น อำเภอโคกสูง จังหวัดสระแก้ว พบกับชาวบ้านอ่างศิลาและบ้านหนองจานซึ่งตั้งอยู่ใกล้กับชายแดนบ้านหนองจาน ซึ่งเคยเป็นที่ตั้งศูนย์อพยพชาวกัมพูชา ติดกับชายแดนไทยกัมพูชาในช่วงสงครามล้างเผ่าพันธุ์ และชาวกัมพูชาได้ปักหลักอยู่อาศัยในแผ่นดินไทยมาจนถึงปัจจุบัน สร้างความเดือดร้อนให้กับชาวบ้านคนไทย ที่เป็นเจ้าของที่ดินและมีเอกสารสิทธิ์สค1และนส3อย่างถูกต้องตามกฎหมาย รวม 52 รายเนื่องจากพื้นที่ดังกล่าวอยู่ล้ำแนวหลักแดนที่ 46 และ 47 และหลักเขตแดนที่ 48 ชัดเจน ชาวบ้านบางรายไม่สามารถไปทำนาในที่ดินของตัวเองได้ เพราะถูกทหารเขมรเอาปืนมาข่มขู่ ซ้ำร้ายกว่านั้นชาวบ้านบางรายต้องเช่าที่ดินของตัวเองจากชาวกัมพูชาที่ยึดครองไว้ สร้างความเดือดร้อนให้คนไทยมานานกว่า 40 ปี ทั้งนี้ชาวบ้านกลุ่มนี้ได้นำปัญหาดังกล่าวร้องเรียนไปยังหน่วยงานต่างๆที่เกี่ยวข้อง หลายยุคหลายสมัย ตั้งแต่อำเภอโคกสูงจังหวัดสระแก้ว เรียกสอบรายชื่อชาวบ้านที่เดือดร้อน ส่งไปยังศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดสระแก้ว ส่งไปยังหน่วยความมั่นคงกองกำลังบูรพาและทำเนียบรัฐบาล แต่ไม่สามารถแก้ไขปัญหานี้ได้ กระทั่งเกิดสถานการณ์ตึงเครียดชายแดนไทยกัมพูชา และทหารจากกองทัพภาคที่ 1 ได้รับคำสั่งให้เข้าดำเนินการผลักดันทหารและชาวกัมพูชาออกไปนอกแนวเขตอธิปไตยของไทย โดยยึดแนวหลักเขตแดนเป็นหลัก ส่งผลทำให้ชาวบ้านกัมพูชาบางส่วนที่เข้ามายึดผืนแผ่นดินไทย ออกมารวมตัวกดดันทหารไทยแต่ไม่เป็นผล ซึ่งทหารยังคงเดินหน้าวางรั้วลวดหนามหีบเพลงตามแนวเส้นเขตแดนจริงอย่างต่อเนื่องพร้อมกับห้ามชาวบ้านคนไทยหรือผู้ที่ไม่เกี่ยวข้องเข้าไปในพื้นที่ดังกล่าวเพื่อความสะดวกและปลอดภัยในการปฏิบัติการ โดยชาวบ้านเจ้าของที่ดินผืนดังกล่าว 7 ราย จากจำนวนชาวบ้านที่อำเภอโคกสูงจังหวัดสระแก้ว สำรวจไว้ทั้งหมด 52 ราย รวมพื้นที่ 2,717 ไร่ 1 งาน ไม่สามารถเข้าทำกินในที่ดินของตนเองได้ ให้ข้อมูลกับผู้สื่อข่าวว่า ดีใจมากที่ทหารและกองทัพภาคที่ 1 เข้าดำเนินการเรื่องนี้ และขอให้ดำเนินการให้สำเร็จ เพราะหลักเขตแดนมีชัดเจนคือ หลักเขตที่ 46 บ้านหนองจาน ตำบลโนนหมากมุ่น มาหลักเขตที่ 47 ซึ่งเมื่อข้ามคลองห้วยตั้งมาไม่ไกล จะเป็นหลักเขตที่ 48 เข้าพื้นที่ตำบลป่าไร่อำเภออรัญญประเทศ มีหลักเขตที่ 49 อยู่ตรงข้ามหมู่บ้านป่าไร่ใหม่ ใกล้กับคันคูยวนข้างวัดป่าไร่เขมร ปัจจุบันมีคนกัมพูชาเข้ามาอาศัยอยู่ และหลักเขตที่ 50 อยู่ที่บริเวณตีนสะพานมิตรภาพไทยกัมพูชาด่านคลองลึก โดยชาวบ้านต้องการให้ทหารดำเนินการทำรั้วลวดหนามถาวรให้ชัดเจน ตามแนวแผ่นดินไทยจริง เพื่อที่จะสามารถออกไปทำมาหากินได้อย่างปกติสุข นายอติพัฒน์เสมาทองชาวบ้านอ่างศิลา เจ้าของที่ดิน 48 ไร่เอกสารสค.1 ซึ่งอยู่ติดแนวเขตหลักแดนที่ 47 ลงมา ปัจจุบันถูกเขมรยึดครองมานานกว่า 40 ปี ร้องเรียนไปทุกหน่วยงานยังไม่สามารถแก้ปัญหาได้ กล่าวว่าเขมรยึดที่ดินคนไทยไม่ยอมย้ายไปศูนย์อพยพไซทรูและเขาอีด่าง พอมีค้าขายก็ออกมาตั้งหลักและอยู่ที่ดินของคนไทย จนถึงลวดหนามเดิมจากหลักเขต 46 ถึง 47 กัมพูชาเอาประชาชนมาอยู่เป็นหมู่บ้าน ร้องเรียนไปถึงทำเนียบก็ไม่เป็นผล ไม่มีใครรับผิดชอบอธิปไตยของไทยเลย ตอนนี้ชาวบ้านเพิ่งดีใจที่ทหารมากั้นรั้วเขตแดน และคาดว่าจะได้ที่ดินคืน ทุกคนมีเอกสารสิทธิ์หมด ตอนนี้เรายังเข้าพื้นที่ไม่ได้ เพราะทหารไทยยังทำงานอยู่ เขาไม่ให้เข้าไปใกล้ โดยที่ดินผืนนี้ได้สค.1 ตั้งแต่ปี 2489 สมัยนั้นเป็นอำเภออรัญญประเทศจังหวัดปราจีนบุรี ยังไม่มีอำเภอตาพระยา ตั้งแต่เขมรแตกและตั้งเป็นศูนย์อพยพมา 40 กว่าปี ซึ่งชาวบ้านทั้งหมด 52 คน เสียที่ดินไป โดยเขมรยึดเอาลวดหนามเดิมที่ไทยทำไว้กันยวนเป็นแดน โดยไม่เอาหลักเขตแดน 46 ถึง 48 เป็นเขตแดน ทำให้คนไทยที่เป็นเจ้าของที่ดินเดือดร้อน นายอติพัฒน์กล่าวว่า เขมรยึดที่ดินของไทย เวลาไปทำนาก็ถูกเอาปืนมาขู่ บางคนอยากไปทำนาตัวเองต้องไปเช่าที่มัน แต่จริงๆเป็นที่ของเราเอง เพราะมันทวงเอาหมดว่าเป็นของมัน ซึ่งลวดหนามที่ทำชั่วคราวไว้กั้นยวนบุกเป็นต้นเหตุ ตอนนี้ชาวบ้านทั้งหมดเข้าพื้นที่ไม่ได้เลย ตอนนี้ทหารเข้าไปทำรั้วลวดหนามแนวใหม่ตามหลักเขต 46 47 และ 48 ส่วนเขมรก็ระดมคนมาว่าเป็นพื้นที่เขมร บางคนเกิดตรงนั้นไม่รู้ว่าเป็นพื้นที่ประเทศไทย หลักเขตมันมีอยู่แต่มันจะโกงเอา ณตอนนี้อยากให้ทหารทำตรงนี้ให้เบ็ดเสร็จ กันลวดหนามตามแนวหลักเขตแดนไทยกัมพูชาเลย ไปจนถึงรอยต่อตำบลป่าไร่อำเภออรัญญประเทศ ไปถึงหลักเขตแดน 49 ต้องเอาคืนให้หมด ไปถึงหลักเขต 50 ที่สะพานด่านคลองลึก ชาวบ้านดีใจเพราะต่อสู้กันมา 40 กว่าปี มรดกตกทอดมาจากพ่อแม่ ซึ่งถือว่าปีนี้ทหารเอาอธิปไตยไทยกลับคืนมาได้ ต้องเอามาให้ได้เหมือนภาคอีสาน เพราะมันมีหลักเขตชัดเจน เราไม่ได้ไปบุกรุกเขา มีแต่เขามาบุกรุกเรา ป้าคำผินโอปั่น เจ้าของที่ดินสค1ที่อยู่ระหว่างหลักเขตแดนที่ 46 และ 47 เนื้อที่ 75 ไร่บอกว่าที่ดินของตนเองตอนนี้เขมรไปปลูกบ้านอยู่ มีโกดังเก็บของเป็นหมู่บ้านเลย ตอนนี้ทำกินได้แค่ 20 ไร่ เพราะมีลวดหนามเดิมกั้นอยู่ มันทำให้เราทำแต่ฝั่งทางนี้ เราก็ได้แค่นั่งมอง โดยเขมรมันพูดว่าวันไหนเขามาแบ่งก็มาเอาคืน เราก็รออยู่ว่าทหารเข้าไปยึดแบ่งตามหลักเขตเขาจะคืนให้ยายไหม ซึ่งเขมรคนที่ยึดไปก็มีสามีเป็นนายใหญ่ฝั่งเขมร ยายอยากให้ทหารเข้าไปแก้ไขแบ่งเขตกันให้เสร็จ ทำลวดหนามไปจนถึงโรงเกลือ โดยใช้หลักเขตจริงๆเป็นแนว ไม่งั้นไม่ได้หรอก เราไปทำมันก็แบกปืนมา เราเอารถไถไปทำ มันให้ทหารแบกปืนมาไล่เรา จึงเข้าไปทำอะไรไม่ได้ เคยไปต่อสู้จนบัดนี้ยังไม่มีอะไรเกิดขึ้น จนทหารเข้าไปดำเนินการ ซึ่งก็ดีใจที่ที่ดินบรรพบุรุษจะกลับมาเป็นของเรา อยากขอบคุณแม่ทัพภาคที่1 ขอให้เอาให้ได้ ถ้าไม่ทำลวดหนามไม่มีโอกาสได้คืนแน่ เพราะไม่งั้นเดี๋ยวเขาก็มาเหมือนเดิมที่ผ่านมาเราข้ามฝั่งลวดหนามทหารเก่าเขมรแดงอพยพ มันแบกปืนมาเลย ฤดูหว่านข้าวเอารถไถลงไป มันเอาปืนมาเลย พวกเราต้องเอารถกลับ เราจึงรอความหวังทหารชุดนี้ดำเนินการให้เบ็ดเสร็จ ส่วนนายประสิทธิ์จันทมาเจ้าของที่ดิน 50 ไร่ ระหว่างหลักเขตที่ 48 และ 49 กล่าวว่า ตอนนี้ทหารกำลังไปทำแนวเขตใหม่ ให้ตรงกับแผนที่และแนวหลักเขตแดนเดิม เราก็ดีใจขึ้นมา เพราะไล่เขมรออกไปโดยไม่ต่อสู้เราก็ดีใจไม่ได้เสียเลือดเสียเนื้อ ถ้าทหารทำไปตลอดแนวจะเป็นเรื่องที่ดี มันจะเข้ามาทำมาหากินไม่ได้ เราทำนาก็ค่อยทำของเราไป เขมรก็อยู่ฝั่งเขมรไป ไทยก็ทำมาหากินไปไม่ต้องยิงกัน โดยยึดหลักแนวเขตหลัก 46 ถึง 49 ได้เลย อยากเห็นหลักเขต 48 และ 49 ให้ตรงกันไปเลย เพราะเป็นที่ราบสามารถทำได้เลย ซึ่งเราสู้เรื่องนี้มา 40 กว่าปีแล้ว อยากได้ที่ตรงนี้คืนเพราะทุกวันนี้เราทำไร่ทำนาติดกับเขมรทำได้ยาก เพราะมันพูดไม่รู้เรื่อง น้ำเยอะมันไม่เอา มันปิด น้ำน้อยไม่มีน้ำมันก็มาเปิด กลางคืนมันก็มา เราก็พูดไม่ได้ กลัวมันเอาระเบิดมาวาง เสียอะไรเราก็ยอมเสียทุกอย่างแล้ว ถ้าต่อไปอยู่ฝั่งใครฝั่งมัน ชาวบ้านก็สามารถทำอะไรได้อย่างสะดวก ทุกวันนี้คนไทยมันอุกอ่างเหลือเกิน จึงอยากให้ทหารดำเนินการ ปักเขตรั้วตั้งแต่หลัก 48 49 ให้เสร็จไปเลย ขณะที่นางจิดาภาสิทธิพล อายุ 72 ปี เจ้าของที่ดินแปลงที่อยู่ติดกับหลักเขตแดนที่ 47 จำนวน 48 ไร่ บอกว่าอยากให้ทหารไปแบ่งปันให้เขตแผ่นดินไทยคืนมา แม้แต่ตารางนิ้วเดียวเราก็ไม่อยากเสีย ต่างคนต่างอยู่ เพราะว่ามันมีหลักหมุด หลักเขตแดนอยู่ เขาก็ควรอยู่ฝั่งเขา เราก็ควรอยู่ฝั่งเรา แต่ณตอนนี้เขามาอยู่ในที่เรา มาปลูกบ้านปลูกทุกอย่างในที่เรา สร้างตึกสร้างโกดัง แล้วทำเป็นตลาดขายของด้วย อย่างไรก็ตามผู้สื่อข่าวรายงานอีกว่า ชาวบ้านกลุ่มนี้ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งในจำนวน 52 คนไทย ที่ถูกกัมพูชาเข้ามายึดดินแดนของไทยไป โดยที่คนไทยไม่สามารถทำอะไรได้ในช่วง 40 กว่าปีที่ผ่านมา กระทั่งทหารจากกองทัพภาคที่ 1 และกองกำลังบุรพาได้เข้าไปดำเนินการผลักดันทหารและชาวบ้านออกจากพื้นที่ดังกล่าว ซึ่งจากข้อมูลที่มีการสำรวจชัดเจนแล้วพบว่าพื้นที่ดังกล่าวมีเนื้อที่ทั้งหมด 2,717 ไร่ 1 งาน ปัจจุบันเจ้าของที่ดินดังกล่าวจำนวน 3 รายเสียชีวิตไปแล้ว คงเหลือให้ทายาทเข้ามาทวงคืน มรดกที่บรรพบุรุษมอบไว้ให้แทน ซึ่งชาวบ้านอยากเรียกร้องให้แม่ทัพภาคที่ 1 ดำเนินการเรื่องนี้ให้เบ็ดเสร็จเด็ดขาด ตามเส้นหลักเขตแดน 46 47 48 ไปจนถึงหลักเขตที่ 49 ตำบลป่าไร่ และหลักเขตที่ 50 ที่บริเวณสะพานมิตรภาพไทยกัมพูชา หน้าด่านคลองลึก เพื่อให้ปัญหาพื้นที่ชายแดนเหล่านี้จบลงเสียที
มาร่วมสนับสนุน Top News นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้ เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับ ขอบคุณครับ